โอ้ วันเดียว ได้ขนาดนี้เลยหรือ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมแดนสยามครับ ว่า ถนนทางรถเออ ทางรถไฟนะครับนี่ครับ โอ้ไหวว่ะ แทรกเตอร์กำลังวิ่งมา วันเดียวนะครับเนี่ย ได้ถนนละเส้นหนึ่ง ไว้วิ่ง โอ้ ปาด เดี๋ยวเจ้า หรือไววะ มันก็น่าไวอยู่แล้วรถห้าคัน <laughs> แมคโครห้าคันดูเซอร์สี่ แล้วก็นี่น่าจะมีรถบดด้วย ไม่นานละนี่ร้อยร้อยรถบด อ้าวสุดแค่นี้ ว่า ไวไวไวมาก โอ้ย นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ยอ้าวเรียบร้อย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ ไปเลยครับ ไปนนทบุรี โอ้โห อืม โอ้ ทางรถไฟ บ้านไผ่นครพนมนะครับ สงสัยพรุ่งนี้จะเอาตรงนี้ต่อครับดูทางครับ อ๋อดูเซอร์คันนู้นก็วิ่งตามหลังมาอยู่ สงสัยพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย อันนี้บ้านอะไร สุดไอ้ตรงนู้นพอดีครับ อ่าเราจะไปทางไหนต่อ แล้วผมจะออกไปทางไหนวะ เดี๋ยวไปไปใกล้ๆอีกหน่อย ไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้ยลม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  นี่เขาจะทำแนวถนน โอ้ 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 ระวังครับ โอ้โห นี่เนาะ นี่ โอ้โห โอ้โห เออโอเคอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ สันสัน ไอโฟนเริ่มกล้องเริ่มมัวแล้วเว้ย แมคโครสี่คันซานี่นะครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า แล้วก็ดูเซอร์อะไรเนี่ย ซูมไลออนนะครับ อันนี้เบอร์สิบสามเห็นเมื่อเช้าอยู่ มีสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเอ็ด เอ้า โอ้ นู่นทำอะไรวะ ดูเซอร์คนนู้น ว้า มีงานให้ทำด้วยไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวจะมาสมัคร งานห้าปีนะครับ งานทั้งปี จับรถบ่